ลองไปศรีราชาบ้างไหมเพราะว่าแพน
ทำอะไรไปซื้อซอสหรอ เข้าปกติก็เข้าเป็นคนที่แบบว่า ถือคติว่าวัดก็เข้าเหล้าก็กินสาธุขอให้สิ่งไม่ดีหายไปเถอะเพียง เฮ้ยหายไปหมดเลย อันนี้คือเราถึงร้านที่เราจะมากินกันแล้ว
อ๋อที่หามาใช่ปะ
ใช่แต่ว่าคือ
แอดคาราบาว
วันนี้มาเร็วเปิดรายการก่อน อย่ามาตดใส่
อืม
โอ้ยน้ำซุปอร่อยว่ะ
เกาเหลาอ่ะสั่งเกาเหลาเกาเหลามีอะไรบ้าง
อืม
ลูกชิ้นเนื้อ
เป็นลูกชิ้นปลา
โอ้ย
ห้องนอนอยู่เหมือนกันนะ ตื่นเช้าไปเดินริมทะเลเนี่ย
ปกติไม่ตื่นเช้าเหรอ
ไม่ตื่นคือนอนไม่เป็นเวลาไงอาชีพนิวอะก็แบบเวลาไปบินบางทีมันก็
อ๋อ
เช้าบ้างกลางคืนบ้างอะไรเงี้ย
นี่ตื่นหกโมงเช้าทุกวันมีใจปลุกต้องพาไปฉี่ทุกเช้า
ไปฉี่เองไม่ได้หรอ
ฮะ
น้องไปฉี่เองไม่ได้หรอ
มึง ไม่มันมันต้องไปฉี่ข้างนอกบ้านไง
อ๋อไปฉี่นอกบ้าน
เออก็เลยต้องตื่นเช้าหกเจ็ดโมงก็เลยเออพามาเดินเล่นหาด
เฮ้ย
แล้วสวยสวย
แล้วนี่ หลังกินข้าวเสร็จไปไหนต่ออะ
แพนว่าจะเข้าศรีราชาน่าจะตอนแรกว่าจะแถวเนี้ยแหละแต่ลองไปศรีราชาบ้างไหมเพราะว่าแพน
ทำอะไรไปซื้อซอสหรอ
ไม่ไปหาอะไรกินก็คือปกติเราจะอยู่แถวนี้ไงแต่เออขับรถไปศรีราชาก็ได้
อ๋อ มันไกลไหม
น่าจะประมาณสิบห้ายี่สิบโลอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่า ช่วงนี้อยากมูอ่ะแบบทำงานแล้วแบบมันอยู่มันมีความเสี่ยงไงแบบทำงานบนท้องฟ้าแล้วช่วงนี้แบบ
มูอะไรนะ
อยากมูอยากมู
มูอะไร
มูเตลู หาวัดให้หน่อยแบบว่าไปมูสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปทำงานแล้วเนี่ย
วัดเหรอเหมือนได้ยินอยู่ว่าศรีราชาวัด
เอาแบบมูแบบ
ที่เขาแบบมัน
ดุงดุงเลย
มันมีแบบผูกโบอ่ะอืม
ห้องของขวัญเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อ
วัดเขาตะแบกไง
มีอะไรอ่ะขอขอดูขอดูหน้าตาได้ไหม
ขี่รถ แป๊บนึงนะโอ้สี่สิบนาทีจากนี่
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เปิดรายการขอพร
อ๋อนี่คือเขาที่เขาผูกโบเนี่ยเหรอเฮ้ย
เราก็แบบ ใช่ เหมือนเขามีไอ้นี่ด้วยสะพาน
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
อืม
เฮ้ยน่าไปนะน่าไปแต่ว่ามันน่ากลัวปะมันเดินบนกระจกเลยอะ
จริงเหรอ อ๋อมันเป็นสะพานนี้ใช่ปะ
เออ อะไรนะสกายวอล์กใช่ไหม
เออสกายวอล์ก
ก็ถ้าเอ้ยแต่ว่าถ้ามันมูปังก็ไปนะไม่กลัวหรอก
ก็ ก็ก็ไปดูก็พอหลังจากนี้เดี๋ยวเขาไปคาเฟ่หาอะไรกินอะไรเงี้ย
อืม
แถวนู้นก็ได้
แล้วแล้วแผนวันนี้คือไงอีกเพราะว่า เดี๋ยววันนี้ต้องกลับกรุงเทพแล้วไง
ก็น่าจะคาเฟ่แล้วก็หาร้านข้าวกิน
อืม
เออตามนี้ก่อน
แล้วก็กลับเหรอ
เออ
ได้เพราะกรุงเทพไม่ไกลอ่ะแป๊บเดียวเอง
ก็ชิวๆเออก็เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ออกเลยก็ได้
ชั่วโมงก็ถึงละ เราก็อาบก่อนเนาะเดี๋ยวขอนอน <laughs> เดี๋ยวนอนรอก่อนเนาะเอาอาบก่อนเลย
หรือจะนอนต่อ
ตึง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  <laughs> เอาซี่จะพูดอะไร
จะพูดอะไรอ่ะ เมื่อกี้มาที่เดินมาป้าทักน้องน่ารักจังเลย
จริงนี่ก็แบบอ๋อ
แต่ไม่ใช่มึงนะอะไรทำไมครับ
ขอบคุณครับอ๋อแล้วก็เขาป้าเขาช็อตด้วยกันบอกว่าหมานะ
แล้วเขาบอกว่าหมามาเดินที่วัดได้แต่ไปเดินที่สะพานไม่ได้เพราะว่า
แต่ว่าไปแต่ว่าพาขึ้นได้ต้องอุ้ม
พาขึ้นได้ต้องอุ้มเพราะว่ามันเป็นกระจกเพราะเล็บมันจะข่วนกระจกของเขา
อุ้มใหม่ไหม ก็อุ้มดิ
ให้น้องอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
ไปงั้นเดี๋ยวเราก็ไปทำบุญเผื่อ
ทำบุญก่อน
ใช่ ไปดีกว่าไปอ๋อลืม
ลืมบอกแล้วเราเราถึงแล้วเนาะ
ใช่เราถึงแล้วที่นี่ก็คือวัดเขาตะแบก
ที่วัดเขาตะแบกอำเภอศรีราชา
เฮ้ย
ชนชน
นี่นี่นี่เขามีแบบว่าบอกเลยสีอะไรคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่าเราต้องหก
บุญว่าต้องบุญวาสนาแล้วเรื่องสีแดงแล้วแหละ
ไม่หรือว่ามันต้องหกสีเลย
ไม่ใช่แล้วแล้วขนาดนั้นเลยเหรอทองเนี่ยเหรอ
<laughs> เออ ยังไงนะครับป้าขอแบบสรุป
โบอธิษฐานอธิษฐานขอพรค่ะ
โอ้ยเขามี
มีหกสีหกคำอธิษฐานค่ะ แต่ละสีมีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ เช่นว่าสีแดงนะคะ หมายถึงบุญวาสนาโชคลาภมากมาย ทุกสิ่งสมความปรารถนาค่ะ น้ำเงินหมายถึงเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวเป็นสุขค่ะ สีขาวหมายถึงการงานประสบความสำเร็จค่ะ
อืม
มีชื่อเสียงมีสุขภาพดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บค่ะ สีชมพูกับความรักค่ะ ครอบครัวมั่นคงมีความรักที่ยั่งยืนตลอดไปค่ะ สีเหลืองหมายถึงลาภยศค่ะ การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ รุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะ สีส้มหมายถึงทุกเรื่องสมความปรารถนาเป็นสิริมงคลดั่งความปรารถนาค่ะ
อ๋อครับคือส่วนใหญ่เขาก็
ค่ะเมื่อ ค่ะเมื่ออ่านแล้วถูกใจก็รับเป็นชุดไปเลยค่ะหนึ่งร้อยแปด
จะ
อ๋อ
สิบค่ะ
ถ้าอยากได้พร
ถ้าถ้ามาสองคนไปใส่ชื่อร่วมกันได้ค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดค่ะ
อ๋อ อยากได้พรข้อไหน
ค่ะ
ทุกข้อ
ทุกข้อค่ะ
หรอ
รับเป็นชุดไปเลยค่ะ
เออ
ขอสามพรได้ไหม
ฮะพอแล้ว
ค่ะ
ความรัก
ฮะ
ความ
ความรักค่ะ บุญวาสนาโชคลาภค่ะความสำเร็จค่ะ
วาสนา แล้วก็ ความสำเร็จ
ค่ะความรักค่ะ
ไม่นี่
รับเป็นชุดไปเลยค่ะ
นี่ขอสาม ผมผมมาเป็นชุดครับ
ค่ะ
อันนี้โอนได้ไหมเอ่ย
อ่าไปสแกนเงินสดฝั่ง
สแกนได้ใช่ไหมครับ
อ๋อได้
ไปสแกนเงินสด
ปกติเข้าวัดไหมเนี่ย
เข้าปกติก็เข้าเป็นคนที่แบบว่า ถือคติว่าวัดก็เข้าเหล้าก็กิน อืมเออแต่จริงๆเอาเอาจริงๆแบบว่าปกติอะชอบไป
อ๋อ
วัดตรงเสาชิงช้าทุกเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยตอนเย็นๆอ่ะหกโมงเย็นเขาจะมีสวดมนต์เย็นใช่ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะก็ก็ดีนะไปสวดมาก็แบบชีวิตดีขึ้น
อ๋อ เออ แล้วเป็นไงบ้างชีวิตหลังจากนี้
ก็บอกเขาว่าขอให้เจอแต่แบบ สิ่งดีๆอะไรอย่างงี้เออก็เจอแต่สิ่งดีๆนะดีมาตลอด
อ่า อ่าอ่า ดีปะ
คือตอนแรกอ่ะก็ขอแบบเออให้สิ่งไม่ดีมันหายไปแต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไมมันยังอยู่เหมือนกันก็เอาใหม่ใหม่ สาธุขอให้สิ่งไม่ดีหายไปเถอะเพียง เฮ้ยหายไปหมดเลย
<laughs>
เขาหายหรือว่ากูหายออกมาเนี่ยทำไมเหลืออยู่คนเดียวก็ไม่รู้
มีใจยังไม่อยู่ด้วยอ่ะ <laughs>
น้อยอ่ะคุณน้าไปไหว้พระกันดีกว่าไหม
ขอกลับแล้ว ขอกลับก่อน
เดี๋ยวขอให้ขอให้สิ่งดีๆจงกลับมาเถอะสาธุเพียง
เอาทำอะไรไม่เดินไปล่ะเออ
เอา นี่คือสิ่งนี่คือดีแล้วเหรอ
<laughs>
ไม่คือตอนนี้เรา
ไม่เราอยู่นี้อ่ะ
เออเนี่ยเราพอสะพานนี้มันคืออันนี้ใช่ไหมแล้วเราก็น่าจะต้องผ่านถนนนี้ไป ไปทางโน้นมันจะเจอวิหารหลวงพ่อโสธรหรือว่าอันนี้วะจุดจำหน่ายน้ำดื่มแล้วก็
ตรงไปเรื่อย
ticket ใช่เพราะที่เนี่ยคือเขาต้องให้เอาเงินสด
ๆเออ
ขึ้นสกายวอล์กคนละสี่สิบบาท
คนละสี่สิบบาท
ไปกันไหม ก่อนที่อากาศมันจะร้อนแต่วันนี้ไม่ไม่ร้อนนะวันนี้อากาศดี
ไม่เร็ว จะไปนี่เร็ว
ใช่ไหมไหมนี่ว่าเขาอาจจะผูก ตามนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราไปผูกใกล้ๆดีกว่าไหม
ฉันร้อนอ่ะพาฉันมาเดินทำไมข้างใน
<laughs> ขอโทษนะมีใจ
ฉันนอนอยู่บ้านเย็นๆนะ
<laughs> ไม่บอกว่าฉันอยู่ในรถก็ได้นะเย็นๆเนี่ย เธอเอาฉันมาทำอะไรนะ ตรงนั้นมีพระองค์ใหญ่ด้วยข้างบนอ่ะ ถึงแล้ว
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สองท่านครับ
สองท่านแปดสิบนะคะ
นี่เลย เลขเนี้ย
อันนี้หวย
ออกแน่นอนเพราะว่านี่ไงเงินทอน
ส่วนมากนะคะ มาวัดเขาตะแบกไม่มีอะไรให้เสี่ยงโชคนะคะเขาก็จะเอาหมายเลขตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้เอาเลขนี้เหรอ
วันจันทร์ถึงศุกร์จะมีหมายเลขนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่มีหมายเลขจ้ะ
อ๋อ พอดีเลยเมื่อกี้งูเขียวหล่นใส่เนี่ยแหละเลขเนี้ยแหละ
อาจมีโชคมีลาภนะคะ มาวัดเขาตะแบกนะ
อ่าเจอเลยครับ
มีน้องหมามาด้วย
แล้ว
น้องหมานะคะ ปกติแล้วเขาจะเอามากันตัวเล็กๆกว่านี้ แต่ถ้าตัวใหญ่กว่านี้นะคะ
อ่า
ทุกคนจะต้องอุ้มหมาไป
อุ้มหมาไป
ต้องอุ้มหมาไปห้ามวางในกระจกโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเล็บหมานะมันมีผลกับกระจกนะคะ เดี๋ยวกระจกเป็นรอยนะ
โอเคครับระยะระยะตรงกระจกนี่ไกลไหมครับ
โอเคครับ
อ่า ความยาวของกระจกแค่ห้าสิบเมตร แต่ทั้งสะพานเลยสองร้อยยี่สิบหกเมตรจ้ะ
ใครยังชั่ว
สองร้อยยี่สิบหกเมตรก็โอเค
แล้วก็เดินผ่านสะพานกระจกไปนะคะ
โอเคโอเค
มันจะเป็นทางลงที่ใกล้กว่าทางที่เดินขึ้นมาครึ่งหนึ่งจ้ะ
ครับ มีใจ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอามีใจจะไปไหมเนี่ย
อ่ะตังทอนพี่ท็อปเก็บไว้หน่อย
จะมาแล้ว
มาเร็วมีใจลุก ใส่ถุงเท้า อะโอ้
<laughs>
ฮะ
มันเป็นเทรน
เฮ้ย ทำไมใส่กลับด้านอ่ะ
มันเป็นเทรน
เป็นอะไรอ่ะ
เทรนใส่ผิด
<laughs> นึกว่า Train to Busan ใจให้
กินยายัง
ฮะ
<laughs> โอ้ยมันร้อนอ่ะ
เออ
โอ้ยร้อน
ฮะ อย่าเวอร์ อุ้ยนั่นไงหมาระวังนะระวัง ระวังนะมีใจ หมายืนมองตัวแข็งเลยน่ะเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นู่น หมายืนมองตัวแข็งเลย อันนี้คือเราถึงร้านที่เราจะมากินกันแล้ว
อ๋อที่หามาใช่ปะ
ใช่แต่ว่าคือ
แอดคาราบาว
ไม่คืออะไรแอดแอดนะเมื่อกี้ที่พูดอยู่อะ
ปลาแอด
เอาปลาแอดเออ
ซีฟู้ด <laughs>
คือเขา recommend ด้วยเห็นไหมเป๊ปซี่ recommend
ไม่ใช่
<laughs> ไม่เอาเป็นว่าร้านเนี้ยเขามีคน recommend กันมาเยอะว่าอร่อย
เออ
แล้วบรรยากาศก็คือแบบอยู่ริมทะเลเป็นแบบเหมือนซอยลับๆมามาดูดีกว่านี่ไงเขามีเมนูเมนูแนะนำเยอะเลย
รับ หมึกแดดเดียว กุ้งทอดน้ำปลาหมูยอ
กระพงสามรสโอ้โห หมึกนึ่งมะนาว ไปดีกว่าไปเข้าไปสั่งดีกว่าหิวแล้ว
สั่งเลย โอ้ยมีมะม่วงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
มานี่มาเร็วเปิดรายการก่อน
อย่ามาตดใส่ คนเมื่อกี้ก่อนที่มันจะเข้ากล้องอ่ะมันทำอย่างนี้แล้วมันก็มันก็ทำอย่างเงี้ย รถจะชนเห็นไหมไปเราเข้าไปในร้านกันดีกว่า
ต้องเติมกาแฟก่อนตื่น
<laughs> จะเอ่อแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยนี่เจ้าของนี่
มีใจเข้าไปแล้ว
มีใจคือมารอรับเราแล้วเพราะมีใจมาถึงนี่ก่อนหน้าเราแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
Hidden Lab Bar ไม่คาเฟ่
คาเฟ่
เป็นร้านกาแฟ
จริงๆมันมีร้านอาหารข้างล่างด้วย ใช่ป่ะครับอันนี้เออถาม
<laughs> เขาบอกเขาจะไปเสิร์ฟเดี๋ยวคือไม่ถามใช่ไหม
<laughs>
มาคือจริงๆร้านนี้มันมีเป็นโซนที่มันเป็นนี่
เอาเรา
โซนที่เป็นโซนร้านอาหารแล้วก็เป็นโซนร้านกาแฟไปดูร้านกาแฟดีกว่า คือนี่ตอนนี้เราสั่งน้ำจากร้านนู้นแล้ว ของหวานแล้วมันเหม็นตดว่ะ
คือบอกว่ามาร้านเนี้ยต้องซื้อกากาแฟที่ตึกนี้ก่อนแล้วก็เอาไปเสร็จมายื่นที่นี่เพื่อจะลงไป
ไปชายหาด
สระน้ำชายหาดข้างล่างที่เนี่ยเป็น pet friendly ด้วยแล้วก็ มีอาหารด้วย
นี่เราก็เอาไปเสร็จมาให้เขา
นี่ครับ ไปเสร็จ อ่า
สาเหตุที่มาที่ร้านเนี้ย คือหนึ่งวันเนี้ย เป็นวันจันทร์ปะร้านนี้เปิด
เออใช่เพราะว่าที่อื่นปิดหมดเลยวันจันทร์เพราะว่า
ร้านอื่นไม่เปิด
เราหามาทุกที่แล้วที่เนี่ยเปิดวันจันทร์
ข้อที่สองคือ มีใจมาได้ข้อที่สาม
ร้านปิดช้า ร้านปิดที่นี่ปิดกี่โมงอะครับ ถึงทุ่มเปิดกี่โมงนะ
ครับครับ
เปิดตั้งแต่ เปิดแปดโมง อ๋อเปิดแปดโมงปิดทุ่มหนึ่ง
ฝากทิ้งได้ไหมครับ เอ่อคุณลูกค้าตัวที่เจ็ดนะครับ
ได้ครับ
ที่สั่งไว้จะมีเป็นเอ่อ
มีอะไรบ้างไหนพูดสิ
มีมินิแพนเค้กครับนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเลมอนชีสเค้กนะครับ ส่วนนี้จะเป็น
ใช่
เอ่อ mixed berry
อันนี้คืออะไรอะครับ
smoothie นะครับ แต่ว่าอันนี้ทางเราได้ทำการชิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันไม่มีสารพิษอะไรนะครับ
แล้วอันเนี้ยครับ
อันนี้ก็อันนั้นคือ น้ำครับ อันนี้ก็คือกาแฟน้ำส้มครับ อืม
อืม
ข้างในมันมีเนี่ย
มีไส้ช็อกโกแลตอีก
ใช่ใช่ เวลาผ่านไปไวเหมือนกันเนาะ
จริง
สองวันหนึ่งคืน อ๋อต้องกลับไปทำงานอีกแล้ว
ยังไม่อยากกลับเลยอะ
จริงแต่ไม่เป็นไรแค่บางแสนเนี่ยมาใกล้ๆแป๊บเดียวเอง
ชั่วโมงนึงปะ
ชั่วโมงหนึ่ง นี่ก็ เราอยู่ที่เป็นหาดที่ว่าแบบ ว้าว
เมื่อก่อนอ่ะนี่เคยเคยมาสมัยเมื่อก่อนว่าที่มันเป็นหาด
ตอนที่มันมันยังไม่มีไอ้นี่ปะ
มันจะเป็นโขดหินปะแล้วมันก็จะยังไม่มีปูอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออมันจะเป็นเหมือน ใช่แล้วก็มานั่งซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตอนคืนมันจะมีรถ
ที่ใช่ กินน้ำเก๊กฮวยเออ
เออเอ อแก๊กฮวยบูดที่มันมีฟองแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะไม่ได้มาเลยแบบนั้น
ใช่แต่จริงๆอ่ะถ้ามาที่เนี่ยอยากให้แบบมา feel แบบศุกร์เสาร์เนาะมันจะได้แบบ
ปีใช่
ชิ ลๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบ ร้านเลินให้นั่งตรงนงตรงนู้นอะไรเงี้ย
ร้านเลินไหนเลินไหน
ร้านเลินให้นงให้นั่งตรงนงตรงนู้นอ่ะ <laughs> ก่อนกลับกรุงเทพแล้วก็มาแวะซะหน่อยมาเอามูด
จริงๆมันมันก็นั่งได้เรื่อยๆอ่ะมันแบบ
อืม
อืม
เนี่ยมันมีเป็นน้ำแร่มาด้วยเนี่ยเห็นปะมันจะแบบมีไอน้ำ ตลอดเวลากระทบหน้าเรากลับไปสิวขึ้นเต็มหน้าเป็นขี้เกลือขึ้นเนี่ยแบบแบบ
กลับไป กลับไปเป็นไง <laughs> จริงๆวันนี้เราต้องกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
แต่ก่อนกลับอ่ะดูดิดูหูดูหูน้องดูหูน้อง
น้องคือใครอ่ะ
น้องคือใครนะขอเพลงขึ้นหน่อย
อ้าว จริงๆเรามีอันนึงนะ
นี่ครับขอโยนเข้ามาหน่อยครับฟู่นี่ไปเลย
อันนี้ใส่เหรอ
คุณพ่อกับคุณลูก
แล้ววันนี้ก็
เหมือนมาก
โอ๊ยเขามองอ่ะ
เออรักกันมากมีใจบอกว่า ฉันไม่รักเธอแล้วนะเหนื่อยเกินวันนี้ พาฉันไปลุยอะไรเออมีใจแบบ
เหนื่อยมีใจแบบอุ้ย
เฮ้ยขยับขยับมาขยับอยากใกล้ชิด
นอนแล้วมันนอน
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็ฝากกดติดตาม Puppuppai Channel ด้วยนะครับได้ช่องทางด้านล่างเลย
ทุกช่องทางเลยนะครับผม
อ่าแล้วก็ สำหรับ อี พี นี้เราก็ต้องไปก่อนแล้วแต่ถ้า
ใช่
อี พี ไหนทุกคนอยากให้ไปสถานที่อะไร
แล้วก็อยากรู้ว่าพี่ท็อปจะไปคนเดียว
หรือว่าจะไปกับเพื่อนกับใครบ้าง
เออเพื่อนอะไรที่ไหนยังไงก็
หรือจะพามีใจไปที่ไหนฝากคอมเมนต์ว่าจะไปที่ไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพาไป พี่เขาจะพาไปเนาะใช่ไหม
เออเราจะเลือกจากคอมเมนต์ที่คนแบบ อยากจะไปพาไปเออ
คนที่แบบคนเก่าถึงกันมากที่สุด
ใช่ แล้ว
ก็สำหรับวันนี้ก็
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับขอขอตัวกลับเมืองก่อนแล้ว
บาดาลเหรอ
ไม่เอา
โห รับไวมาก ฮัลโหล มึงมึงในโทรศัพท์เหรอรับไวมาก
ใช่ มีอะไรอะ
ไม่เออกูจะปรึกษาหน่อยว่ามึงจำจำได้ว่าที่กังนัมมันมีที่เลเซอร์ขนรักแร้อะ
ใช่ กูเพิ่งไปทำมา ขนไม่มีเลยเนี่ย
อืม
ทำไมเหรอ
เพราะกูรู้สึกว่ากูต้องทำอ่ะเพราะอีกสองสามวันนี้กูต้องถ่ายงานอ่ะแต่ชวนนะเคยเคยทำเคยทำแล้วใช่ไหมโอเค
ที่กังนัมคลินิกสาขา ไอ ซี เอส ตรงข้ามไอคอนสยามอะ
อ๋อที่เคยไปสาขาไอคอนสยามใช่ป่ะ ไอ ซี เอส เออ ได้เจอกันที่กังนัมคลินิกสาขานั้นแล้วกัน
โอเค ไว้เจอกันเพื่อน
โอเค
แล้ววันนี้ท็อปก็ได้มาที่กังนัมคลินิกสาขา ไอ ซี เอส ตรงข้ามไอคอนสยาม เพื่อมาทำเลเซอร์ขนรักแร้ครับ สาขานี้กว้างขวาง ตกแต่งหรูหรา ดูดีเลยใช่ไหม บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โห ดูข้างในสิ สำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัว นี่เลย กระทานางฟ้า อย่าลืมแวะที่ตู้เครื่องดื่มนะครับ ที่นี่บริการฟรีทุกอย่าง แล้วเขาก็ยังมีชาไทยอร่อย จากกังนัมคลินิก ที่เขาทำเอาไว้ให้แล้ว โห ท็อปนี่ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ก็ขอดื่ม ชาไทยก่อนนะครับ อืม โห ได้เวลาเข้าห้องเลเซอร์กันแล้วครับ จะเจ็บไหม มาดูกันนะครับ นี่เลยครับ ที่เด็ดของที่กังนัมคลินิกเครื่องเลเซอร์ระบบ
ลองเพลาเอ็นดีแยก
นำเข้าจากประเทศอิตาลี มูลค่า สองล้านห้าแสนบาท ซึ่งไม่ใช่ YAG ธรรมดาทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ Long Pulse เอ็น ดี YAG เนี่ย เป็นเลเซอร์ที่ลงถึงรากถึงขน หลังเลเซอร์ที่ขนที่ขึ้นจะร่วงลง และขนที่เกิดใหม่จะเป็นเส้นขนที่อ่อนลง ทำลายต้นเหตุของการเกิดเส้นขนโดยตรง อืม พูดขนาดนี้แล้ว ทุกคนต้องลองมาแล้วล่ะครับโอ้โหเสร็จแล้วครับ เร็วมากเลยเอาจริงๆ คือจะบอกว่าเจ็บน้อยมาก ดูดิครับ โอ้โห ต้องมาแล้วแหละ เจอกันที่กังนัมคลินิกครับ และอย่าลืมแวะมาที่สาขา ไอ ซี เอส ไอคอนสยามนะครับ นอกจากสาขา ไอ ซี เอส กังนัมคลินิกยังมี สี่สิบ สาขาเลยนะครับ
ถ้านึกถึงเลเซอร์ ให้นึกถึงกังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิก ใครๆก็หล่อได้